เหรียญกษาปณ์เงิน ราคาบาทรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 ราคาแพง ประเมินเหรียญละ 7,000 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ FC ฮะนี่คือเหรียญบาท 1 หรือว่าเหรียญชนิดราคาบาทสมัยรัชกาลที่ 4 ราคาประเมิน 7,000 บาท นี่คือเหรียญบาทหนึ่งเช่นเดียวกันสมัยรัชกาลที่ 5 ราคาประเมิน 7,000 นี่คือเหรียญชนิดราคาบาทของสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ นี่คือเหรียญกษาปณ์เงินตราพระมหามงกุฎสมัยรัชกาลที่ 4 ชนิดราคาบาท และเหรียญกษาปณ์เงินตราพระมหามงกุฎ-พระแสงจักรเช่นเดียวกัน FC ฮะสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 โอเคเนาะ นี่คือสัญลักษณ์ของสมัยรัชกาลที่ 4 ด้านหน้า FC ฮะนี่คือสัญลักษณ์สมัยรัชกาลที่ 5ก็ ประมาณนี้ฮะสำหรับ ด้านหน้าของเหรียญสมัยรัชกาลที่ 4 แล้วก็รัชกาลที่ 5 อันนี้ของรัชกาลที่ 4 FC ฮะวันนี้เราดูพร้อมกันเลยนะราคาเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเนาะอันนี้ด้านหน้า FC ฮะสมัยรัชกาลที่ 4 ใครที่ไม่เคยเห็นนะฮะชนิดราคาบาทอันนี้ด้านหน้าสมัยรัชกาลที่ 5 วันนี้เรามาพร้อมกัน 2 เหรียญและ FC ฮะเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานโอเคเนาะนี่คือด้านหน้าสมัยรัชกาลที่ 4 อีกรอบด้านหน้าสมัยรัชกาลที่ 5 คราวนี้เรามาดูความแตกต่างของเหรียญชนิดราคาบาทเหรียญกษาปณ์เงินโอเคฮะ FC ฮะพลิกดูด้านหลังทั้งคู่เลยนะฮะ FC ปึ๊บ ด้านหลังจะเป็นรูปแบบคล้ายกันเลยนะสมัยรัชกาลที่ 4 แน่นอนฮะผลิตออกมาก่อนเนาะก็ใช้ด้านหลังเนี่ยใช้รูปแบบ ช้างในกงจักรช้างยืนพื้นอยู่ในกงจักรนะก็ FC จะเห็นนะแล้วก็มีรูปดาวชนิดราคาบาทหนึ่งเนี่ยจะมีดาว8ดวงสมัยก่อนจะไม่มีตัวเลขตัวหนังสือบอกใช่ไหมฮะจะอาศัยว่านับดาว8ดวงนับดาว8ดวงแทน ทั้งรัชกาลที่ 4 แล้วก็รัชกาลที่ 5 FC ฮะ ด้านหลังคล้ายกันเลยนะด้านหลังเนี่ยใช้รูปแบบของช้างรูปแบบคล้ายกันเลยนะแล้วก็ช้างยืนอยู่ในกงจักรก็รูปแบบเดียวกันเลยแล้วก็นับดาว8ดวงเช่นเดียวกันนะด้านหลังเหมือนกัน ช้างยืนอยู่ในกงจักรเหมือนกันแต่ด้านหน้า FC ฮะ จะไม่เหมือนกันนะ ตราประจำรัชกาลหรือว่าตราประจำพระองค์เลยจะแตกต่างกันประมาณนี้ปอปาก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันโอเคเนาะนี่ดูความแตกต่างระหว่างเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาบาทสมัยรัชกาลที่4แล้วก็เหรียญกระสาบเงินสมัยรัชกาลที่5โอเคนะนี่คือด้านหน้าแตกต่างกันเห็นไหมฮะส่วนด้านหลังก็เป็นรูปแบบเดียวกันช้างยืนพื้นอยู่ในกงจักรหันหน้าไปทางซ้าย F4 ฮะทั้งสองชั้น ทั้งสองเหรียญแล้วก็ทั้งสองรัชกาล F4 ฮะก็จะนับดาว8ดวงเห็นไหมฮะนะด้านหลังนี่คล้ายกันหมดเลยจะนับดาว8ดวง ความแตกต่าง FC ฮะ เหรียญของสมัยรัชกาลที่4เนี่ย มีดาว8ดวงทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า FC จะสังเกตดูไหมฮะนะจะมีดาวทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าต้องชี้ไหมฮะเนี่ยเนาะก็เหรียญก็ไม่ค่อยคมจะมีดาว1ดวง2ดวง3ดวง4ดวง5ดวง6ดวง7ดวง8ดวงฮะอาจจะชัดเจนหน่อยก็ตรงนี้นี่เป็นนั้นผ่านการใช้งานเนาะอ่ะ เหรียญของสมัยรัชกาลที่4เนี่ยจะนับดาว8ดวงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อ่ะทีนี้เรามาดู ความแตกต่างของ เหรียญสมัยรัชกาลที่5ส่วนเหรียญของสมัยรัชกาลที่5 FC ฮะ ด้านหน้า ไม่มีดาวให้นับนะฮะนะ ไม่มีดาวให้นับ ปกติเนี่ย ด้านหน้าถ้าเป็นรัชกาลที่4จะมีดาว1ดวง2ดวง3ดวงไปจนถึง8ดวงใช่ไหมฮะแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ยจะมีเฉพาะด้านหลังฮะนะจะมีดาวเฉพาะด้านหลัง1ดวง2ดวง3ดวง4ดวง5ดวง6ดวง7ดวง8ดวงนะนี่คือความแตกต่างเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาบาทสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ต่อมา F4 ฮะต่อมาเรามาดูความแตกต่าง ศึกษาไว้ F4 ฮะดูความแตกต่างทางด้านขอบ สมัยรัชกาลที่4เนี่ย เหรียญจะไม่มีขอบเฟืองนะฮะจะเป็นขอบเรียบ ขอบเรียบ F4 ฮะ สมัยรัชกาลที่4ชนิดราคาบาทเนี่ยนะเงินบาทสมัยรัชกาลที่4นับดาวเนี่ยจะเป็นขอบเรียบส่วนสมัยรัชกาลที่5จะเป็นขอบเฟืองดูนะฮะนี่รัชกาลที่4นะ อ่ะดูตานะฮะดูตาด้านหน้าแล้วก็มาดูตาด้านหลังของรัชกาลที่5อ่ะความแตกต่างฮะสมัยรัชกาลที่4ขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองแต่พอมายุคสมัยรัชกาลที่5 F4 ฮะเป็นเหรียญที่มีขอบเฟือง อ่ะ เวลาได้ศึกษาแล้วใน FC ฮะเราได้ความรู้ไปบ้างเนี่ยเราสามารถจะไปดูหากเราไปเจอเหรียญแบบนี้เราจะได้ดูออกนะก็อย่างที่นี่ความแตกต่างฮะทางด้านขอบฮะสมัยรัชกาลที่4ขอบเรียบสมัยรัชกาลที่5มีขอบเฟือง FC ฮะทางด้านน้ำหนักนี่น้ำหนักทั้ง2เหรียญทั้ง2รัชกาลเหรียญที่ราคาบาทหนึ่งเนี่ยนับดาว8ดวงเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ใกล้เคียงกันมากเลยนะทั้งเหรียญน้ำหนัก แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ไม่ค่อยจะแตกต่างกันสักเท่าใดเลยนะตามข้อมูลที่ได้มาโอเคไหมเส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญบาท เหรียญบาทรัชกาลที่4เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ราวๆ31มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ประมาณราวๆ15 กรัมหรือว่า15 กรัมกว่านี่แหละประมาณ FC ฮะนะ ส่วนเหรียญของรัชกาลที่5ก็เช่นเดียวกันนะก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางก็ใกล้เคียงกัน FC ฮะเนี่ยเท่าๆกันเลยนะอันนี้ปาปาก็ดูข้อมูลมาด้วยนะฮะนะก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางราวๆ31มิลลิเมตรน้ำหนักก็จะพอๆกันเลย FC ฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ15 กรัมนะถ้าจะเกิดจะคาดเคลื่อนหนักกว่าเล็กน้อยก็น่าจะเป็นเหรียญของรัชกาลที่4น่าจะหนักกว่าเล็กน้อยหรือไม่ก็ใกล้เคียงกันเลยอ่ะเนี่ยขนาดของเหรียญ FC ฮะเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เท่ากันเลยนะน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันแตกต่าง ตรงขอบเหรียญแล้วก็ด้านหน้าของเหรียญนะด้านหน้าของเหรียญก็อันนี้ตราประจำของรัชกาลที่4เป็นรูปแบบนี้นะ FC นะ นับดาว8ดวงทั้งด้านหลังแล้วก็ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีดาว8ดวงให้นับนะฮะนี่ถ้าเจอแบบนี้ด้านหน้าด้านหลังมีดาวนับ8ดวงนี่เป็นของรัชกาลที่4นะก็สังเกตดูที่ขอบด้วยปาว่าดูแค่นี้ก็พอจะจำได้เนาะส่วนสมัยรัชกาลที่5ก็ด้านหน้า FC ฮะนะ จะไม่มีดาวให้นับ จะนับเฉพาะด้านหลังดาว8ดวง นึกออกไหมฮะโอเคเนาะนี่คือเหรียญกษาปณ์เงินชนิดราคาบาทสมัยรัชกาลที่4แล้วก็จะรัชกาลที่5โอเคเนาะ FC ฮะ ทั้ง2เหรียญทั้ง2รัชกาลชนิดราคาบาทเนี่ย FC ฮะ ทั้งรัชกาลที่4และรัชกาลที่5ราคาประเมินนี่ใกล้เคียงกันเลยนะก็เอาง่ายราคาประเมินไว้นะฮะจะบอกว่าสวยสุดดีสุดแจ่มสุดสมบูรณ์สุดๆหรือเปล่าทั้ง2เหรียญนี้เคยประเมินไว้ FC ฮะ เหรียญละ 7,000 บาท นะเหรียญละ 7,000 บาทนี่ก็เป็นเพียงราคาประเมินฮะราคาที่อาจจะแบบบางแหล่งบางข้อมูลบางพื้นที่ก็ <coughs> น่าจะสูงกว่า 7,000 บาทนะแต่ที่ปาได้มาก็สำหรับราคาก็จะประมาณ 7,000 บาทนั่นคือราคาประเมินซื้อขายกันเมื่อหลายปีก่อนปัจจุบันวันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะหากเป็นเหรียญที่สวยที่สุดเดิมๆที่สุดเหมือนเขาประเมินไว้เนี่ยราคาก็ ถึงยังไงก็น่าจะหลัก นะหลายพันอยู่โอเคเนาะแต่ทั้งสองเหรียญนี้ FC ฮะ ทั้งสองเหรียญนี้ปาซื้อมาครั้งแรกๆเนี่ย FC ก็ สูงสุดเหรียญละ เอาปัจจุบันวันนี้เลยนะฮะใครมีสภาพค่อนข้างจะสวยสวยกว่านี้สักนิดนะฮะคมชัดกว่านี้นะก็คมชัดลวดลายคมชัดกว่านี้ก็ได้ให้ FC ซื้อขายตามท้องตลาดเหรียญบ้านเราหรือช่องของปาก็น่าจะอยู่ที่ สูงสุดตอนนี้จะอยู่ที่ 1,000 บาท หลังจากนั้นก็จะเป็น 900 800 700 600 ทั้ง2ชั้นทั้ง2รัชกาลเลย FC ฮะนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท1รัชกาลที่4แล้วก็เหรียญบาท1รัชกาลที่5ราคานี่ใกล้กันเลย FC นะราคานี่ใกล้ๆกันเลยนะก็ของรัชกาลที่4เนี่ยน่าจะสูงกว่าเล็กน้อยไหมนะตามข้อมูลนะแต่ส่วนตัวของปาปานี่ว่าใกล้เคียงกันเลย โอเคนะฮะเหรียญรุ่นนี้ของรัชกาลที่4เนี่ย หรือว่ารัชกาลที่5ก็แล้วแต่ฮะใครที่มีนะฮะก็เราซื้อขายตลาดเหรียญบ้านเราฮะหากสภาพผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็เริ่มเอาราคาเริ่มต้นกันเลยไหม ราคาเริ่มต้นก็น่าจะเริ่มต้นกันที่ <coughs> ก็ แล้วแต่สภาพ F4 ฮะนะก็น่าจะเริ่มต้นสภาพผ่านการใช้งานแล้วปาส่งต่อได้เราตรวจสอบแล้วก็น่าจะเริ่มต้นจาก400 500 600 700 800ไปจนถึง 1,000 บาทหากสวยจริงๆ F4 ฮะเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันนะราคาไม่จบที่ 1,000 บาทหรอกแต่ว่าสภาพระดับนี้ก็จะอยู่กันประมาณที่ประมาณ800 700 900 1,000 บาทแต่ลองฮะใครมีที่เหรียญเดิมๆที่สุดผิวเดิมๆที่สุดลองส่งมานะลองส่งมาตรวจสอบประเมินราคากันปาว่าก็น่าจะยังไงก็ต้องสูงกว่าที่ราคาที่ปาตั้งไว้ 1,000 ก็แล้วกันเนาะก็ประมาณนั้นใครที่มีนะเหรียญบาท1สมัยรัชกาลที่4ช้างนับดาวหรือว่าเหรียญบาท1 <coughs> สมัยรัชกาลที่5ช้างนับดาวเนาะก็ถ้าหากเป็นเหรียญแท้ FC ฮะเหรียญแท้แบบเนี้ยอันนี้เหรียญแท้ทั้งคู่เลยนะฮะปายินดีรับซื้อเหรียญของท่านรับซื้อตามสภาพ ก็ตั้งราคาไว้ตรงที่ประมาณสัก 1,000 บาทถ้าหากเหรียญสวยไปเรื่อยๆราคาสูงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าทำไมต้องบอกราคาสูงไปเรื่อยๆเพราะว่าราคาประเมินไว้สูงสุดเนี่ยถึง 7,000 บาทแต่ว่าแน่นอนฮะถึงแม้ว่าจะเป็นสภาพใหม่อยู่อินทรีย์ระดับไหนเนี่ยนะเราก็คงต้องมาดูกันก่อนน่าจะไปตั้งราคาสูงสุดเหมือนราคาเขาประเมินวางไว้เนี่ยระดับ 7,000 บาทก็ค่อนข้างจะโอ้โหต้อง ตึกต่องกันนะนิดหนึ่งโอเคเนาะก็เอาง่ายๆว่าใครมีนะฮะนะถ้าผ่านการใช้งานในปารับซื้อสูงสุดไว้ที่ 1,000 บาทถ้าเหรียญสวยขึ้นไปเรื่อยราคาก็สูงขึ้นไปเรื่อยกว่า 1,000 บาทอยู่แล้วแต่จำไว้นะฮะราคาเริ่มต้นผ่านการใช้งานเนี่ยบอกไว้ต่ำๆเลยนะฮะระดับ 3 4 5 6 7 8 900 ถึง 1,000 บาทนะฮะเริ่มต้นเนี่ยราคาหลัก 300-400 เองนะฮะเข้าใจปาเนาะโอเคนะเข้าใจนะนี่คือเหรียญบาท1ช้างนับดาว8ดวงสมัยรัชกาลที่4นะจำไว้นะฮะด้านหน้าแบบนี้วันนี้เรามีมาให้ดูทั้ง2รัชกาลเลยนะ มีความแตกต่างให้ดูด้วยด้านหน้าก็เป็นแบบนี้รัชกาลที่4รัชกาลที่5ส่วนด้านหลังก็ช้างนับดาวใช้รูปแบบเดียวกันเลยนะโอเคเนาะแบบเดียวกันเดี๋ยวว่างๆปาก็จะมานำเสนอข้อมูลอีกวันนี้ปาตั้งใจที่จะมาให้ดูทั้ง2รัชกาลเลยช้างนับดาว8ดวงนะก็มีความแตกต่างกันด้านหลังนั้นเหมือนกันหมดเลย FC ฮะใช้รูปแบบเดียวกันแตกต่างกันตรงที่ด้านหน้าโอเคไหมแตกต่างกันที่ด้านหน้าแล้วก็แตกต่างที่ขอบสมัยรัชกาลที่4ขอบเรียบสมัยรัชกาลที่5ขอบฟันเฟือง FC ฮะน้ำหนักก็ ราวๆเท่ากันเลยประมาณ15 กรัมอาจจะมีกว่าบ้างอาจจะขาดบ้าง FC ฮะนะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ก็ใกล้เคียงกันเลยราวๆสัก31 มิลลิเมตร ราคาประเมินก็ใกล้เคียงกัน FC ฮะราคาประเมินไว้สวยสุดสูงสุดที่ปาปาได้ราคามาก็จะอยู่ที่ 7,000 บาทโอเคเนาะให้เข้ามาศึกษาฮะ FC เข้ามาศึกษา สำหรับเหรียญโบราณนะก็ประมาณนี้แหละเนาะอ่ะใครที่มีฮะเหรียญบาทสมัยรัชกาลที่4แล้วก็รัชกาลที่5นะปาปารับซื้อตามสภาพนะก็เริ่มกันที่ปาปาบอกไปแล้วก็ไปจบที่เท่าไหร่แต่ราคาจบนี่ไม่แน่นอนเนาะปาปาบอกจบไว้ที่ 1,000 บาทใช่ไหมหากเหรียญสภาพสวยสุดเพราะปาปาจะดูราคาที่เขาประเมินไว้ด้วยนะเท่าไหร่แต่ว่าเราคงจะไปถึงราคาประเมินไม่ได้อันนี้ปาปาบอกอย่างนี้เลยนะฮะใครคิดว่ามีเหรียญสวยสุดนะหากปาปาประเมินราคาไม่ถึง 7,000 ได้เนี่ย ก็เก็บไว้ก่อนเราไม่ว่ากันเนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะฮะ ราคาประเมินนั้นตั้งไว้สูงอยู่แล้วก็ขายอาจจะขายซื้อขายกันได้ในสมัยก่อนๆใช่ไหมฮะแต่สมัยนี้ เหรียญก็น่าจะมีราคา drop ลงตามราคาท้องตลาดเศรษฐกิจบ้านเราประมาณนั้นฮะก็ต้องยอมรับความจริงนะแต่ปาปาก็จะพยายามฮะทำให้เหรียญที่หายากในตำนานกลับมามีคุณค่าเมื่อมีคุณค่าแล้วราคาก็น่าจะเสริมขึ้นได้ถ้าหากเราช่วยกันคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ใครนะที่มีไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ชนิดราคาบาทฮะช้างนับดาว8ดวงสมัยรัชกาลที่4แล้วก็รัชกาลที่5แบบนี้นะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาเลยแรกๆจริงๆนะปาปารับซื้อไว้แค่400เองนะตอนทำรายการใหม่ๆเนี่ยนะปาปาจะรอดูว่าเหรียญเผยโฉมเยอะไหมหลังจากนั้นนะปาปารับเข้ามาปาปาก็แบ่งปันออก ได้ปาปาก็รับซื้อให้ราคาสูงมาเรื่อยในรอบไม่ถึงปีเนี่ย FC ฮะปาปารับซื้อมา400 500เนี่ยนะตอนนี้ปาปารับซื้อให้เป็นพันแหละโอ้โห นะปาปารับซื้อขยับมาเนี่ยเอาง่ายๆเลยถึง800ก็ช่างจากเดิมปาปารับซื้อไว้ใช่ไหมสภาพราคาที่ปาปาให้ไป400ตอนนี้ก็คงจะได้เป็น800เหมือนกันนะถ้าสวยขึ้นมาเรื่อยก็ได้เป็นพัน โอเคไหมหมายความว่าภายในปีหรือครึ่งปีเนี่ยปาปาขยับราคารับซื้อให้แล้วขยับราคาขึ้นนะฮะไม่ใช่ขยับราคาลงนะปาปาถามว่าปาปาเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่ FC ช่องของปาปาเนี่ยรู้แล้วแหละนะว่าช่องของปาปานั้นขยับราคาขึ้นแล้วถ้าหากเราไปไม่ได้ ปาปาจะขยับราคาลงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ FC ช่องของปาปาก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาสำหรับ FC ที่เขารู้ข้อมูลของเหรียญเนาะโอเคนะแล้วก็ราคาตามตลาดท้องตลาดเหรียญบ้านเราด้วยไปถึงไหนอะไรยังไงฮะ FC ช่องของปาปาน่ารักสำหรับ FC ที่เขาได้ศึกษาเหรียญมาก่อนๆแล้วด้วยเขาน่ารักมากเขารู้นะราคาเหรียญวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไงโอเคเนาะคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่คลิปนี้ หากใครมีเหรียญ บาทหนึ่งช้างนับดาว8ดวงทั้งรัชกาลที่4แล้วก็รัชกาลที่5สามารถฮะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาเราซื้อขายเหรียญโอนเงินผ่านทาง LINE FC ฮะเนาะก็ทุกวันนี้ก็โอนผ่านทาง LINE ทั้งนั้นแหละนะเนาะปลอดภัยสะดวกปลอดภัยฮะก็ <coughs> ยังไงอะ add ไลน์เลยฮะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี่เห็นไหมฮะเข้ามาดูคลิปช่องของปอปาฮะอยากรู้ว่าซื้อเหรียญจริงขายเหรียญจริงไหมช่องโกหกไหมอะไรไหมเนี่ยปอปาแนะนำให้ดูไลน์เลยฮะนะให้ดูไลน์ช่องทางการติดต่อก็คือไลน์นั่นแหละนะไลน์เนี่ย <coughs> ส่งรูป add ไลน์เพื่อนๆคุณสามารถส่งรูปเหรียญของท่าน ของคุณเนี่ยเข้ามาได้ให้แอดมินได้ตรวจสอบแล้วก็พูดคุยถึงด้านราคาตกลงราคานะเรามีไลน์ฮะนะติดต่อทางอื่นนี่ช่องปอปาไม่มีนะพูดถึงจะซื้อขายและโอนเงินเนี่ยผ่านทางไลน์เท่านั้น ก็ลองไปศึกษาดูก่อนนะสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่มีเหรียญรุ่นเก่าๆแบบนี้หรือเหรียญอื่นเนี่ยเล่นไลน์ไม่เป็นหรือว่าเกรงว่าเอ้ยปอปาจะโกหกไหมจะซื้อจริงขายจริงไหมต้องทำใบประกันอะไรก่อนไหมไม่ต้องทำใบประกันอะไรทั้งสิ้น FC ฮะปอปาซื้อขายเหรียญมาปีที่2แล้ว นะ ก็ไม่ต้องแบบส่งเงินทำค่าประกันให้ช่องของปอปาก่อน500 1,000ไม่ต้องฮะไม่เอาค่าประกันแม้แต่บาทเดียว ขอให้ท่านเอาไลน์ช่องของปอปาไปก่อนนะหากคุณปู่คุณย่าเนี่ยเล่นไลน์ไม่เป็นฮะเชื่อว่าคุณปู่คุณย่าก็ต้องมีลูกหลานอยู่ข้างๆนะและบ้านข้างๆนะก็ เอาไลน์ช่องของปอปาเนี่ยให้เขาเพิ่มให้ add ไลน์เพิ่มให้หลังจากนั้นนะคุณปู่คุณย่าก็ค่อยๆฮะถ่ายรูปเหรียญทางด้านหน้าเลยฮะถ่ายด้านหน้าชัดเจนด้านหลังชัดเจนเหรียญต่อเหรียญนะฮะเป็นคู่เลยด้านหน้าด้านหลังชัดเจนเนี่ยส่งมาให้แอดมินนะแอดมินประเมินราคานะหากเรายินยอมทั้งคู่ประเมินราคาแล้วเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะให้ที่อยู่ท่านไปนะ ให้ที่อยู่ท่านไปแล้ว ท่านส่งเหรียญมาตรวจสอบเหรียญเสร็จว่าใช่เนาะเหรียญแบบนี้ไหมอันที่นั้นแล้วก็เดี๋ยวแอดมินเขาก็โอนเงินให้ท่านไปนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลุงลุงป้าป้าป้านะเนี่ยไม่ต้องกังวลนะฮะนะเพราะป้าไม่ต้องให้ทำใบประกันแต่ว่าซื้อขายของทุกวันใน FC ฮะนะ ก็ต้องเพิ่มไลน์ก่อนฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนใช่ไหมฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนซะก่อนนะตรงนี้ดีที่สุดเลยนะปอปาไม่โมเมบอกว่าให้ส่ง เหรียญไปประเมินทางโน้นทางนี้ไม่ต้องฮะมาทางช่อง YouTube ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั่งพูดเสียงเป็นๆแบบเนี้ยส่งเหรียญมาได้เลยฮะซื้อขายโอนเงินผ่านธนาคารเนี่ยต้องผ่านไลน์ทางนั้น FC ฮะนะปอปาว่าแม่นยำที่สุดปีที่2แล้วปอปาซื้อขายเหรียญผ่านทางไลน์ทางนั้น ก็นี่ปอปาบอกไปนะผู้เฒ่าผู้แก่ก็ให้ลูกหลานข้างบ้าน add ไลน์เพื่อนๆก่อนหากอยากขายเหรียญช่องของปอปาเนาะอยากเข้ามาศึกษาหาความรู้ช่องของปอปาฮะโอเคเนาะคลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรเพราะว่านำมาคลิปวิดีโอเดียวทั้ง2รัชกาลเลยนะช้างนับดาว8ดวงสมัยรัชกาลที่4แล้วก็ช้างนับดาว8ดวงสมัยรัชกาลที่5หายากแล้ว FC ฮะนะหายากแล้วปอปาว่า ชาวไทยไม่สามารถได้ครอบครองหมดทุกคนนะถึงแม้ว่าจะไม่ทราบจำนวนการผลิตแบบชัดเจนก็ตามแต่เชื่อเลยว่า เหรียญไม่สามารถ แบ่งกันคนละเหรียญเนี่ยครบประชาชนชาวไทยแน่นอนแน่นอนอย่างนี้ถือว่าหายากเลย FC ฮะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ